พระราชาผู้ทรงธรรมและผู้พิทักษ์ ณ อาณาจักรนครธานีที่ซึ่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองแผ่กระจายไปทั่วทุกสารทิศ มีพระราชาผู้ทรงธรรมนามว่าพระราชาธรรมา พระองค์ปกครองด้วยพระปรีชาญาณและความเมตตา ทำให้ประชาชนทุกคนต่างรักและเทิดทูนพระองค์อย่างสุดหัวใจ เคียงข้างพระราชาธรรมาเสมอ คือ พระสนมทั้งสอง พระสนมมาลี และพระสนมชบา ทั้งสองเป็นที่ปรึกษาและกำลังใจที่สำคัญของพระองค์ คอยปลอบประโลมและให้คำแนะนำด้วยความอ่อนโยน และผู้พิทักษ์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดของพระองค์คือ แม่ทัพหนุผู้สวมหน้ากากหนุมาน และถือดาบวิเศษคู่หนึ่งที่เปล่งประกาย แม่ทัพหนุพร้อมที่จะปกป้องอาณาจักรและพระราชาจากภัยอันตรายทุกอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งเงาดำแห่งความสิ้นหวังก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในอาณาจักร มันไม่ใช่ศัตรูที่จับต้องได้ แต่เป็นความรู้สึกหดหู่ที่ทำให้ผู้คนหมดกำลังใจและผืนดินเริ่มแห้งแล้ง พระราชาธรรมาเรียกประชุมเหล่าผู้ใกล้ชิด ประชาชนของข้ากำลังสูญเสียความหวัง พระองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เราต้องหาต้นตอของความมืดนี้และนำแสงสว่างกลับคืนมา แม่ทัพหนุอาสา ขออาสาไปเองพะยะค่ะ ฝีมือดาบของข้าจะสามารถฟันฝ่าความมืดนี้ได้ พระราชาธรรมาพยักหน้าด้วยความไว้วางใจในตัวแม่ทัพหนุ แม่ทัพหนุเดินทางไปยังชายแดนที่ความมืดปกคลุมหนาแน่นที่สุด เขาชูดาบวิเศษขึ้น แต่ดาบกลับไม่ส่องแสง ความมืดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต่อสู้ได้ด้วยกำลัง แต่เป็นความว่างเปล่าทางอารมณ์ ในขณะเดียวกันในเมืองหลวงพระราชาและพระสนมก็ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย พระราชาธรรมมาพูดคุยกับประชาชนให้กำลังใจพวกเขา ส่วนพระสนมมาลีและพระสนมชบา ก็ดูแลผู้ป่วยและปลอบโยนผู้ที่เหนื่อยล้า แม่ทัพหนุเข้าใจแล้วว่า ดาบของเขาไม่ได้มีไว้เพื่อต่อสู้ แต่มีไว้เพื่อนำทางเขา จึงรวบรวมแสงสว่างจากความดีงามของพระราชา และความหวังของประชาชน ดาบของเขาเริ่มเปล่งประกาย และแสงนั้นได้ส่องทะลุความมืดมิด ความมืดหายไปในที่สุด ถูกแทนที่ด้วยแสงสีทองที่เจิดจ้า สายรุ้งปรากฏขึ้นเหนืออาณาจักร เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมของพระราชา ความเมตตาของพระสนม และความจงรักภักดีของแม่ทัพผู้กล้าหาญ อาณาจักรนครธานีได้รับการกอบกู้ ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยพลังแห่งหัวใจที่รวมเป็นหนึ่ง